เฮ็ดข้าวปุ้นนี่มาจากปีแล้วครับ
โอ้ยมันก็หลายปีแล้ว
เราซาวแป้งครับตอนนี้กำลังซาวแป้ง
เครื่องยังบ่อย ครบ
ครับอันนี้คือยังบ่ทันได้ที่เนาะครับเนาะ
เฮ็ดเครื่องครบเครื่องซาว ครับ
เส้นจะวนไปตามน้ำครับ นี่ครับคุณตาบีบแล้วครับนี่ครับ อันนี้คือน้ำปลาร้าน้ำนัวครับ
แค่นี้แล้วส่งลูกเรียนครับผม
ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากเรียนทำข้าวปุ้นน้ำนัวขายคุณแม่หนูใส ใจดีครับสอนให้ฟรีครับถูกสุดๆเพราะว่าของคุณแม่หนูใสนะก็คือหนึ่งเลยผักเยอะครับ สองให้น้ำ3อย่างเลยครับถ้า60 บาทให้น้ำ3ชนิดเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมช่องคนอีสานรักเกษตรทุกท่านครับผมณเดชน์คนอีสานรักเกษตรครับเมื่อนี้ผมได้มีโอกาสมาตำบลฝั่งแดงครับ ก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาชมร้านขายข้าวปุ้นน้ำนัวครับผมที่เป็นเจ้าดังของตำบลฝั่งแดงครับ ครับร้านนี้เพื่อนจะบีบสดทุกวันผักสดทุกวันน้ำนัวทุกวันครับผมจะสดจะนัวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมครับผมก่อนอื่นที่เราจะไปชมกันครับฝากให้ท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับพร้อมแล้วเราไปชมร้านขายข้าวปุ้นน้ำนัวกันเลยครับผม ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่หน้าร้านแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าของร้านครับก็คือคุณแม่หนูใสนะครับผมที่เป็นเจ้าของร้านครับ ครับนี่ครับผมบรรยากาศร้านเดินเข้ามาครับจะเป็นร้าน ไม่ใหญ่มากครับผมแต่ขายดีครับการันตีว่าขายดีครับผม นี่ครับ นี่อันนี้คือเจ้าของร้านครับคุณแม่หนูใสที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับข้าวปุ้นน้ำนัวครับผม
จ้า
สวัสดีครับคุณแม่หนูใส
จ้า
พาท่านผู้ชมช่องคนอีสานรักเกษตรมาชมร้านข้าวปุ้นน้ำนัวครับผม ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะเดี๋ยว ถามคุณแม่หนูใสก่อนนะอันนี้คุณแม่หนูใสบีบข้าวปุ้นคู่มือบอกครับ
จ้าบีบกูมือจ้า
อ๋อครับผมบีบมือละจักโลครับ
วันละ40 โล
วันละ 40 กิโลเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมใหม่เครื่องมือบีบข้าวปุ้นได้บ่ครับ
จ้า จ้า
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปชมเครื่องมือบีบข้าวปุ้นคุณแม่หนูใสด้านในบอกครับผม
จ้า
ครับอันนี้บีบสดทุกวันเนาะครับเนาะ คุณแม่หนูใสเพิ่นบีบสดทุกวันครับ นี่
นี่นวด
ครับอ๋อเป็น
นี่นวดสำรอง
ครับ
เนี่ยนะ
เครื่องนวดเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นเครื่องนวด
นวดไปเรื่อย
ครับ อ๋ออันนี้นวดนานได้บอกครับประมาณ30 นาที ครับ พอนวดเสร็จจากเอามาผสมน้ำแล้วก็บีบเลยไหมบอกครับ
นวด ครับนวดไปเรื่อยๆแล้ว
อ๋อครับผม
เอาน้ำ
เอาน้ำใส่
หยดลง
ครับ
น้ำหยดใส่ไปเรื่อยๆ
เครื่องนวดครับเดี๋ยวน้ำใส่ แม่หนูใสกำลังเตรียมผักครับ คุณแม่หนูใสเฮ็ดมาจากปีแล้วครับ
ฮะ
เฮ็ดข้าวปุ้นนี่มาจากปีแล้วครับ
โอ้ยหลายปีแล้ว10 กว่าปี
โอ้เฮ็ดประมาณ10 กว่าปีแล้วเนาะครับเนาะ ที่แรกฮะได้สูตรเฮ็ดข้าวปุ้นนี่มาแต่ใสครับ
สูตรนะ
ขนมจีน ครับผม
สูตรกับปุ้นนะมาแต่ ยกพ่อแต่แม่ถูกไหม
ครับตั้งแต่สมัยพ่อแม่เนาะ
สมัยตำโคกเข่านี่
อ๋ออันนี้คือตั้งแต่สมัยตำครกเนาะ
จ้า
โอ้ 10
อันเนี้ยลูกสาวคนน่ะนี่นั่น
ครับผมอันนี้10 ปีก่อนนะครับตำครกแบบโบราณเนาะ
แบบโบราณ
ครับผมแล้วอันนี้คือ ไม่ได้ตามแล้วไอ้แม่หนูใสเอาแป้งมาแต่ใส่ครับ
รุ่น บอ เอาแป้งมาจากบ้านน้องเปงจ้ะ
อ๋อก็คือซื้อแป้งมาเนาะครับแล้วค่อยเอามาปั่นในเครื่องนั้นเนาะครับ
จ้า จ้า
ครับผมอันนี้สั่งแป้งเขามาวันละ40 กิโลแม่นบอกครับ
บริบายอัน40
ครับ40 กิโลขายเมื่อคู่มือแม่นบอกครับ40 กิโลเนี่ยก็ทีนี้คุณแม่หนูใสขายกิโลละจักบาทถ้าบีบมาแล้วครับ
โอ้ยขายถึงหนึ่งโลละ60
อ๋อขายโลละ60ครับผม กิโลละ60นี่มีอย่างแน่ครับชุดละ60เนี่ย
มีน้ำกะทิน้ำปลาร้าน้ำกะปิ
น้ำกะทิน้ำปลาร้าน้ำกะปิแล้วก็พวกผักแม่นบอกครับ
จ้าแล้วก็
ผักอันนี้ ครับผม อันนี้เป็นผักลวกแม่นบอกครับ
จ้าบักลวก
อ๋อฝั่งนั้นจะเป็นผักสดเนาะครับอันนี้เป็นผักลวกครับ แล้วเวลามีเป็นการไปงานนี่คือคุณแม่หนูสายนี่รับอยู่บ่ครับเวลาคนอยากได้ข้าวปุ้นไปเฮ็ดบุญนะครับ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อรับทำด้วยเนาะครับเนาะเสียงค่อนข้างดังนิดนึงเดี๋ยวผมถอยออกมาเบิ่งนี้ก่อนอันนี้ยังปั่นไม่เสร็จครับ ยังปั่นบ่เสร็จครับ เดี๋ยวปั่นเสร็จจะ หลังจากนี้จะเอามาบีบครับเอามาบีบใส่เครื่องนี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องบีบข้าวปุ้นครับผม ร้านข้าวปุ้นคุณแม่หนูใสเปิดมา10 กว่าปีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตอนนี้คุณแม่หนูใสกำลังเตรียมผักครับผม อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านครับทำกันอยู่2 คน อันนี้กำลังซาวแป้ง
เครื่องยังบ่อย ครบมัน
ครับอันนี้คือยังบ่ทันได้ที่เนาะครับเนาะ
เครื่องครบเครื่องซาว ครับ
เออคันเป็นเครื่องแบบ
ครับ
มันเครื่องเลยอารมณ์
อัตโนมัติมันก็คือว่าแหละเครื่องมาตรฐาน
เป็นเครื่องมาตรฐานมันก็บ่ได้ซาวดอก
ครับ
แล้วมันก็ ดูดไปหาเครื่องรู้เสร็จเลย
ครับ ถ้าเอาเครื่องตีคือมันบ่ทั่วเนาะครับเนาะ
ครับ
มาอันนี้มือซาวเลยครับ
มันบ่จักความเหลวบ่จัก
ครับ เอามือคนครับ คนแป้งมันจะได้รู้ว่าแป้งเป็นก้อนหรือบ่เป็นก้อนครับ ถ้าเอาเครื่องนั้นตีนะครับเราจะบ่ฮู้ครับผมว่าแป้งได้ที่หรือยังครับ ใช้มือสัมผัสเราครับว่า
ที่
ครับแป้งเตรียมได้ที่หรือยังครับ
ที่
ครับถ้าแป้งได้ที่แล้วก็จะเอาไป บีบครับผม อันนี้ ข้าวปุ้นบีบสดแม่หนูใสครับผมเจ้าดังตำบลฝั่งแดงครับ บีบมือละ40 กิโลเมดครับ
รถ เทลงเครื่องรถเข็นเลย
อันนี้เทลงเครื่องแล้วครับผม หลังจากที่ ปั่นแป้ง ข้าวปุ้นได้ที่แล้วก็ต้องมาเทลงเครื่องครับ อันนี้เวลาบีบก็คือจะบีบใส่ หม้อน้ำร้อนนี่เลยแม่นบอกครับผม นี่ครับนี่ครับคุณตาก็เตรียมหัวบีบไปแล้วครับนะครับหัวบีบครับผม บีบใส่หม้อน้ำร้อนนี่ครับ แล้วก็จะเป็นเส้นออกมาเลยครับผมลูกค้าเริ่มมาประมาณจักโมงครับผม
นี่แหละ10 โมง
อ๋อ10 โมงนี่ก็คือเริ่มมาเลยเนาะครับเนาะบีบวันละ40 กิโลก็ได้40 กิโลขายหมดก็ได้อยู่ประมาณวันละ 2,000 กว่าบาทครับ
นี่ข้างใน
ครับอันนี้ก็ต้องไล่ ข้าวปุ้น
ปั๊บ
เกาออกครับ ที่มันค้างอยู่ในท่อครับ
นี่ ปรับเส้นจะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่
ครับ
การเส้นเล็กเส้นน้อย เส้นเล็กเส้นใหญ่
ปรับ
ปรับอยู่ในนี่
กำลังปรับเส้นพร้อมครับ จะเอาเส้นขนาดไหนครับปรับตรงนี้เลยครับ เอาเส้นเล็กเส้นน้อยปรับตรงนี้เลยครับ
วิธีที่โรยเส้นนี่ เนี่ยกวดน้ำจักหน่อย
อ๋อครับผม
วน เฮ็ดให้น้ำแล่นนะ
ครับผมก่อนที่จะบีบเส้นลงก็คือต้องกวนน้ำก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับพอบีบลงปุ๊บนี่เส้นมันจะวนไปตามน้ำแม่นบอกครับ
ครับ
อ๋อครับผม
บีบปุ๊บนี่
ครับเริ่มบีบแล้วครับนะครับ นี่ครับบีบแล้วครับ นะครับเส้นจะวนไปตามน้ำครับ นี่ครับคุณตาบีบแล้วครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือข้าวปุ้นบีบสดครับ นี่ครับ นี่คือ บีบกันสดๆครับ
เอาจานนี้ชิมก่อน
ร้านคุณแม่หนูใสบีบกันสดๆครับบีบวันละ40 กิโลครับอันนี้คือได้แล้วเนาะครับชุดหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับนี่อันนี้คือเสร็จแล้วครับชุดหนึ่งครับ แล้วก็ตาจะตักขึ้นมาแล้วครับอันนี้คือเสร็จแล้วครับบีบ ครับตักขึ้นมาครับ นี่อันนี้คือพร้อมกินแล้วมันครับนี่ครับ
พร้อมกินเลยนี่
นี่ครับพร้อมกินแล้วครับผมนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ
สุกแล้ว
นี่พร้อมกินแล้วครับเนี่ยเอาน้ำยาราดก็กินได้เลยครับนี่คือเสร็จแล้วนี่ครับ
นี่เส้นเล็ก
นี่ครับไปแช่น้ำครับผม
มาล้างน้ำ
อันนี้คือข้าวปุ้นเส้นเล็กครับอันนี้ล้างน้ำเย็นก่อนเนาะครับนี่ครับ อันนี้พร้อมกินแล้วครับเนี่ยครับ เส้นเล็กๆน้อยๆนี่ครับ
ได้เตรียม
ครับ
ก่อนแล้วก็บริษัท
เตรียมแล้ว
นี่ครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับ อันนี้คือบีบรอบนึงอ่ะบีบหลายเท่าบอกครับคือว่าบีบประมาณแค่นี้ครับ
คุณจะได้2 กิโล
อ๋อบีบรอบนึงจะได้ประมาณ2 กิโลนะครับเนาะ ครับผมครับเดี๋ยวไปเบิ่งด้วย ครับอันนี้คือ
ก็ได้
นี่ครับคุณแม่หนูใสหลังจากบีบเสร็จแล้วก็คุณแม่หนูใสก็จะเอามาจับเนาะครับเนาะ เอามาจับใส่
เดี๋ยวจะใส่เข่ง
มาจับใส่เข่งไว้ครับ
หมดท่านได้แล้วนี่จะพาบีบมา
ครับมาจับใส่เข่งไว้เพื่อที่จะ เอาไว้รองรับลูกค้าครับลูกค้าจะเริ่มมาตอนประมาณ10 โมงครับนี่ครับ ครับนี่ครับ หลังจากบีบเสร็จมาแล้วก็จะเอามา ล้างน้ำเย็นก่อนครับแล้วก็จะเอามาล้างน้ำสะอาดอีกรอบนึงครับผมแล้วก็ ค่อยเอามาจับใส่เข่งครับนี่ครับคุณแม่ใส่จับใส่จานไว้ครับนี่ครับ อันนี้คือบีบรอบแรกครับ จับอย่างไวครับนี่ครับ นั่นนะครับ ตาบีบมาอีกแล้วครับ ครับตาบีบมาอีกแล้วครับกำลังล้างเส้นครับ ครับล้างเส้น3 รอบครับล้างเส้น3 รอบครับแล้วก็เอามาใส่กระมังนี่ครับรอบที่3ครับ วันนี้คุณแม่หนูใส่เพิ่นเฮ็ดน้ำยาสาม
วันนี้ทำน้ำยาปลา
อย่างครับมีน้ำยาป่าน้ำยาปลาร้า
เสริมซื้อดอกอันนี้นะ
แล้วก็น้ำยา กะปิ
เสริมซื้อดอกอันนี้นะ
ครับ
น้ำ
หลักๆก็คือน้ำปลาร้าน้ำนัวเนาะครับเนาะขายดีที่สุด
จ้า ขายดี
ครับผม ขายดีขนาดครับ คนบริเวณตำบล นานาตำบลฝั่งแดงนี่คือจะมาทานร้านนี้หมดครับผม
ลำโพงน้องเพลง
ครับผมเพราะว่าจะเป็น
ทั้งไกลๆ
เจ้าดังครับ
อำนาจ
เจ้าดังและก็อร่อยครับตรงนี้ครับ ทำมา10 กว่าปี นี่อันนี้จะเป็น น้ำยาป่าเนาะครับเนาะ
น้ำยาปลา
ครับน้ำยาป่าครับอันนี้จะเป็นน้ำยาเสริมครับ โบแม่นน้ำยาหลักครับน้ำยาหลักจะเป็นตรงนี้ครับฝาสีชมพูนี่ครับน้ำยาหลักก็คือน้ำปลาร้าน้ำนัวครับ
และมาน่ะ
นี่ครับ ท่านผู้ชมที่สนใจอยากเรียนนะครับผมก็ติดต่อคุณแม่หนูใสมาได้เลยครับสอนฟรีครับ ครับผมนี่คือน้ำยาป่าครับ ครับนะครับคุณแม่หนูใสกำลัง จับเส้นครับผม อันนี้คือเพิ่งบีบขึ้นมาสดๆครับ ครับอันนี้คือโลนึงเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับอันนี้คือ
อันนี้1 กิโล
ครับอันนี้คือ1 กิโลครับผม ครับก็จะมี ผักลวกผักสดนะครับ
จ้า
ครับที่เป็นชุด1 กิโลอันนี้นะครับ
ลองไปเลย
ครับ นี่คือน้ำยาป่าครับ
กันมาใกล้ๆ10 โมงอ่ะโอ้คนสิหลายอยู่
ครับ
อันนี้มันยังเศร้าอยู่เนาะ
ครับผม
อันนี้น้ำกะปิ โทรเอายายนำมาหันเมาไว้
น้ำกะปิครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ครับผมนี่ครับท่านผู้ชมอันนี้คือน้ำปลาร้าน้ำนัวครับ
แต่เฮ็ดอันนี้แล้วส่งลูกเรียนนะ
ครับผมอ๋ออันนี้เต็มกระปุกนี่หันขายเมิดพูเมอร์ป่ะครับ
เปิด
โอ้ขายเมิดพูเมอร์ ครับผม ชุดนี้นะถ้าร้านอื่นขายนี่จะประมาณ100ครับ นะครับเพราะว่าของคุณแม่หนูใส
บัวร้อยนึงกับ80คือเจ้าขายน่ะร้านอื่นน่ะ 80
ครับนี่ครับไม่ 80กับ100ครับเพราะว่าของคุณแม่หนูใสนี่คือเพิ่นให้ผักเยอะครับ ถูกสุดๆเพราะว่าของคุณแม่หนูใสนะก็คือ1เลยผักเยอะครับ2ให้น้ำ3อย่างเลยครับถ้า60 บาทให้น้ำ3ชนิดเลยครับและก็ ถ้าเป็นผักชะอมเนาะครับเนาะผักชะอมนี่ก็คือถ้าลูกค้ามากินนี่คือ ก็คือบ่คิดเงินเพิ่มครับครับผมก็คือลูกค้าไปเก็บเองได้เลยครับนะครับอยู่แจนั้นครับแจคือมุมนั้นครับ นะครับที่เป็นพุ่มเป็นพุ่มนะครับผักชะอม ใครอยากกินก็สามารถที่จะไปเก็บเอาได้เลยครับฟรีเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับนะครับผักชะอมฟรีครับถ้าเป็นร้านอื่นมันก็จะมัดขายมัดละ10 บาทครับ ครับผมท่านผู้ชมครับอันนี้คือจานละ20 บาทครับ ที่ลูกค้ามานั่งกินในร้านครับ อันนี้คุณแม่หนูใสเพิ่นจะจับใส่จานให้ครับอันนี้20 บาทครับส่วนผัก ครับ ผักสดผักต้มครับ
เดี๋ยวข่อย นี่พอดีเราข่อยสิกินบาทนี่
ครับ ผักสดผักต้มผักสดผักต้มนั่นก็คือให้ลูกค้าหยิบเองครับนี่ครับมาหยิบเองได้เลยครับผมและก็น้ำเนาะครับเนาะน้ำยาเนาะครับน้ำยาในกระปุกนั้นครับลูกค้าก็สามารถที่จะตักเองได้เลยครับว่า
เออ
บางคนอยากได้ปริมาณน้อยปริมาณมาก
เดี๋ยวเจ้าทายข่อยกินเด้อข่อยสิกินเด้อ
ครับ ครับผมก็ตัก
ข่อยสิก้อย
ครับตักเองได้เลยครับผมเดี๋ยว
เออ
คุณแม่หนูใสจะก้อยโชว์ครับ
เดี๋ยวข่อยจะเอาเศษออกก่อนข่อยกินบ่เบิด
แม่หนูใสเพื่อจีก้อยข้าวปุ้นโชว์ครับก้อยกินเองเลย
บ่ได้กินเผ็ด เอ
<laughs> โชว์
อ
ครับ นี่ก้อยข้าวปุ้น แต่เมื่อกี้คุณแม่หนูใสเอาเส้นออกครับเพราะว่าพอดีคนยันกินบ่หมดครับ
ผมบ่อีเดียแล้วข่อยกินผัก
ครับ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าเนาะครับ
จ้าน้ำปลาร้า
ครับนี่น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าน้ำนัว
มือเด้
ครับ
มือเลยเนาะ
นี่ครับ ครับผมตามสบายเลยครับมาเนี่ยกินมือมันจังสีแซ่บ นี่ครับกินโชว์แล้วครับเนี่ย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าก้อยข้าวปุ้นนี่คุณแม่หนูใสจะกินโชว์ครับ
สู้กิน ทุกคนกินแต่ปลาเด้ เพราะว่ายังบ่กินเผ็ด
ครับ
เผ็ดบ่ได้ โอ้บ่คัก มัน
<laughs>
บ่ได้ใจ
อันนี้เรียกว่าก้อยข้าวปุ้น
เออ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนตีเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มาครับใช้มือนะครับไม่เปิดมือนะครับ <laughs> แซ่บ
ปลาตัวแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ <laughs> นี่ครับผมลูกค้ามาก็จะนั่งทานในลักษณะแบบนี้ครับผมเนี่ยนั่งกินแบบนี้เลยครับแซ่บแซ่บแซ่บครับ
แน่สิเลยก็ได้ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
<laughs> ครับกินโชว์แล้วครับคุณแม่หนูใสครับ
ยายหิวยายแอวมาเด้อกินกับปูน
นะ ครับ บีบเองกินเองแซ่บเองเนาะครับ กินไปแต่แซ่บเลยครับ <laughs> ครับผมครับอันนี้ก็คือพาท่านผู้ชมมาชม ร้านข้าวปุ้นแม่หนูใสครับบีบสดครับข้าวปุ้นน้ำนัวแม่หนูใสอยู่
ข่อยมักพักเลยจ้ะ
บ้านฝั่งแดงครับตำบลฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับผมครับอันนี้คือถ้าท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆละแวกแถวๆนี้ก็แวะมาชิมได้นะครับผมบีบสดทุกวันครับราคาถูกครับหลับวันนี้ก็พาท่านผู้ชม มาชม
แซ่บเลย
แม่หนูใสทำข้าวปุ้นครับผมแล้วก็ คิดว่าพอสมควรแก่เวลาเนาะครับเนาะครับผมท้ายนี้ก็ จบคลิปไว้ตรงแม่หนูใสกินข้าวปุ้นนี่แหละครับผม <laughs> ครับผมท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่หนูใสนะครับผมที่เสียสละเวลาให้ท่านผู้ชมชมร้านแม่หนูใสนะครับผมขอกราบขอบพระคุณแม่หนูใสครับผมกราบขอบพระคุณครับ